มีกิจกรรมนะครับผมจะขอเชิญพิธีกรจำเป็นนะฮะ วันนี้นะครับขอเชิญพี่ป้อมมาหน่อยครับ เอาไหนขอเสียงให้พี่ป้อมหน่อยเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนคลับไบรท์
ครับผม
ทุกคนนะสู่พิธีกรเดี่ยววันที่2นะพอดีผมเข้ารอบแรกไม่ทันนะครับผม ก็เลยไม่ได้พูดกฎกติกามารยาทเดี๋ยวขอแทรกสักนิดนึงก่อนที่จะ
มีโฆษณาแล้ว
มอบของรางวัลนะฮะก็เรื่อง
ทุกคนว่ารอดแล้ว
หลายคนเคยฟังแล้วนะฟังอีกรอบแล้วกันนะครับเรื่องการถ่ายคลิปนะก็ทำได้นะครับแต่ชมกันเองในกลุ่มนะครับผมกรุณาอย่าแชร์หรือโพสต์ลงสื่อสาธารณะทุกประเภทนะครับจะ เป็นปัญหาด้านกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์การเผยแพร่นะครับผมจะมีผลต่อผู้จัดนะครับเราต้องขอความร่วมมือช่วยกันนะครับผม วันนี้เพื่อให้เข้ากับ ธีม Bright on the Rock นะครับก็มีการประกวดนิดหนึ่งนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนขอไปตรงนั้นมันมีความหมายอยู่อย่างหนึ่งครับพอดี backup ข้างหลังผมนะฮะฝีมือจัดจ้านะครับผมเดี๋ยวต้องขออนุญาตแนะนำพวกเขาอย่างเป็นทางการนะครับ วง จุงเบยครับผม ดูชื่อแล้วก่อนดูชื่อ มารู้จักมือกีตาร์ครับคุณนะ
ผมซ้อมมาผมยังไม่เคยเห็นชื่อวงนี้เลย
เฮ้ยนี่ชื่อจริงเขาชื่อจริงเขาชื่อเขาชื่อจริงเขาด้วย
ชื่อจริงเหรอฮะ โอ้โหอินเทรนด์มาก
มือกีตาร์ครับคุณนายครับผม มือเบสครับคุณบาง คีย์บอร์ดครับพี่เด่นครับผม แล้วก็มือกลองคุณหน้าคุณตาครับคุณเอ๋จากอัพบีนะครับผม วันนี้พวก
ที่พวกคุณไปจอดรถหน้าบ้านเขาบ่อยๆครับ
นะครับ
ตรงนั้นแหละคนนั้นแหละ
อันนี้เจ้าของบ้านเจ้าของห้องซ้อมเอง
เจ้าของบ้าน
วันนี้ก็ยินดีที่เขามาเล่น backup ให้ไบรท์นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวขอเชิญ4ท่านที่วันนี้อยู่ในธีมของร็อกขึ้นมาโชว์ตัวบนเวทีหน่อยนะครับผม
เอาไหนใครประกวดแฟนตาซี
นะ
ใครประกวดชุดธีมร็อกบ้างขึ้นมาเลย เอารายชื่อ
คุณรินเหรอฮะ
มาเดี๋ยวผมพูดให้
ท่านที่หนึ่ง
เอาท่านที่หนึ่งครับพี่ริน
เอา
เอาละครับดนตรีมาแล้วฮะเดินมาแบบแคทวอล์กเลย
ขอไฟส่งให้เขาหน่อยนะฮะมาเยอะไหม
ไฟ follow จากพี่รินเลยครับ ก็อยู่นี้
ที่ไปด้านนี้นะเดี๋ยวขึ้นบันไดด้านนี้ครับ
พี่รินกับป้าขวัญนะครับ ท่านที่สามป้าโก้ ป้าโก้กับพี่ต้อมครับผมสี่ท่านนะฮะในวันนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนึกว่าใคร เอาละครับมาเลยครับ ยืนเรียงแถวเลยครับยืนเรียงแถวเลยครับ
ไปเลยครับ
นี่คือผู้เข้าประกวดใช่ไหมครับ ดูแต่ละคนผมอยากลงเวทีมากเลยนะ โอ้โห แย่งซีนเต็มๆเลยฮะ <laughs> โอ้โหสี่คนนี้จัดจ้านมากจริงๆนะครับ <coughs> ตัดสินลำบากมาก สวยๆหล่อๆทุกคนเลย
จะทำแลเขาดีอะ
<laughs> โอ้ใจเย็นครับป้าขวัญใจเย็นใจเย็น ทุกคน ป้าขวัญใจเย็นนะ ป้าขวัญ ป้าขวัญ ป้าขวัญไม่เอาผมเป็นตากล้องยิงป้าขวัญ โอเคครับไปอยู่ที่อก อกซ้ายด้วยโอเค ล็อกจริงๆเลยป้าขวัญ แต่สินลำบาก ยอมเลยเจอป้าขวัญเข้าไปสี่คนนะครับผม ทุกคนว่าใครฮะ เฮ้ยมันต้องมีเดินโชว์ดิอย่างนี้ เดินโชว์ดูผมเป็นตัวอย่างครับ เราจะต้องพิจารณาจากความสามารถด้วยนะฮะ เดินยังไงก็ให้ล็อกที่สุด อย่างเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างหนึ่งไปเลยครับป้าขวัญเริ่มจากตรงนู้นเลยฮะ ป้าขวัญฟังผมหน่อย <laughs> ป้าขวัญ ป้าขวัญไปนู้นเลยครับไปนู้นเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข1นะครับ เดินออกมาได้เลย เฮ้ยนี่ลำมวยจีนหรือเปล่าเนี่ย มีเลยนะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2โอเคไป ผู้เข้าประกวดหมายเลข3โอ้โหเรตติ้งดีมาก โอ้ย สุดยอดสุดยอดเอาละครับคนสุดท้ายแล้ว เขาจะมี character ที่โดดเด่นขนาดไหน ผู้เข้าประกวดหมายเลข4โอเค โอ้โห แต่ละคนโดดเด่นมากนะครับ อย่างพี่ต้องนี่ก็มีการจิกตาจิกกล้องเล็กน้อยนะฮะ มีการแบบ อย่างนี้โอเค ป้าขวัญก็ลำมวยจีนมานะฮะ ลำมวยจีน ถือว่าโดดเด่นมากพี่ดินก็ไม่ค้าขายดอกมะลินะครับ ขายพวงมาลัย แล้วก็มาโก้เมื่อกี้ ยังไงมาโก้ อย่างนี้ใช่ไหม มันเป็นท่าอะไรครับมาโก้ เทพีขอนแก่น เดินอย่างนี้นางกลองแก้วตายสนิทเลย เอาละครับถึงแล้วตัดสินแล้ว คนที่ถูกใจไบร์ทที่สุดในวันนี้นะฮะ ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นตื่นเต้น ขอยกตำแหน่งทีมร็อกสุดแซ่บให้แก่ พี่ต้นแล้ว โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ สาเหตุที่ไว้ให้นะฮะ นี่ครับเพราะว่า เขามีถุงน่องที่ใช้ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนะครับ ขาดเป็นริ้วเป็นริ้วมานะฮะโอ้โหดูร็อกสุดแซ่บจริงๆ โอ้โหมีหัวใจด้วยนะฮะอยู่ที่อก ข้างซ้ายเหมือนกัน หัวใจนี้เหรอ โอเคแล้วก็ขาสั้นจุ๊จูนะครับไปก็เลยชอบแบบนี้บวกกับ acting ในการจิกกล้องนะฮะ ดูแล้วมันหวั่นไหวจริงๆ เอาไปเลยครับตำแหน่งนี้กับของรางวัล อะไรเอ่ย ไม่บอกนะครับ ไปดูเอาเองนะฮะแหม โอ้โห ว้าว winner โอเค หล่นแล้ว
อีกสำหรับ3ท่านนะมีของรางวัลปลอบใจนะครับผม
โอ้โหมีการตบกันแล้วครับหลังฉากนะตอนนี้
แว่นหล่น
โอ้โห
ไว้แว่นหล่นนะ
เอาแว่นหล่นเลยนะฮะ
เดี๋ยวอีก3ท่านมีของรางวัลปลอบใจจากที่พูดกันนะ
มีของรางวัลปลอบใจ
ตอนเลิกนะครับผม
นะครับ
และยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งรางวัลใหญ่
โอเคครับ เรายังมีรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลนะครับผม ได้ยินแว่วๆมาว่า